อย่าเลิกทำงาน เครื่องมือช่วยบรรเทาความว้าเหว่ชิ้นสุดท้าย อยากรู้ว่ามันสำคัญยังไง ต้องฟังเลยนะ น่าจะมีคนจำนวนมากที่คิดว่าหลังเกษียณอายุจะใช้ชีวิตสบาย เป็นตัวของตัวเอง แต่ผมไม่แนะนำให้ใช้ชีวิตแบบนั้นเลยครับ ถ้าไม่อยากเกิดความว้าเหว่และต้องการมีชีวิตที่ยืนยาวอย่างสุขภาพดี ไม่ควรเลิกทำงาน ถ้าเกษียณตัวเองและเลิกทำงาน โอกาสที่จะพบเจอหรือพูดคุยกับผู้คนจะลดลงอย่างมาก เมื่อความถี่ในการสัมผัสกับผู้คน ปริมาณการสนทนาหรือการสื่อสารลดลง สมองจะรับการกระตุ้นน้อยลงตามไปด้วย คนที่เลิกทำงาน ความสามารถในการจดจำจะลดลง 25% และมีความเสี่ยงของความเสื่อมที่เพิ่มขึ้น มีผลงานวิจัยพบว่า คนที่ยังทำงานหลังอายุ 60 มีอัตราความเสี่ยงของการเป็นโรคความจำเสื่อมลดลง 3.2% ต่อปี ดังนั้นการทำงานมีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคความจำเสื่อมได้ นอกจากนี้ มีผลสำรวจบอกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคนวัยเดียวกันที่ยังทำงานอยู่ คนที่เลิกทำงานจะมีอายุขัยที่สั้นกว่าคนที่ทำงานต่อเนื่องถึง 5 ปี และคนที่เลิกทำงานจะมีโอกาสความเสี่ยงของการเป็นโรคหลอดเลือดสมองเพิ่มขึ้น 40% โรคซึมเศร้าเพิ่มขึ้นอีก 40% โรคความจำเสื่อม 15% และยังมีความเสี่ยงอื่นเช่นโรคเบาหวาน มะเร็ง โรคหลอดเลือดสมอง โรคข้ออักเสบเพิ่มขึ้นเช่นกัน กล่าวคือความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากคำถามสุขภาพจะเพิ่มขึ้นอีก 21% ในขณะที่การตายจะเพิ่มขึ้นอีก 11% ฟังสถิติแล้วเป็นไงบ้าง จะหยุดทำงานกันไหมครับแบบนี้ ต่อเลยนะ ทำงานโอกาสจะออกไปนอกบ้านก็ลดลง ทำให้ออกกำลังกายไม่เพียงพอ แม้จะออกจากบริษัทแล้ว ควรหางานไม่ประจำทำ จะทำงานอะไรก็ได้สักเล็กน้อยต่อเนื่อง 1 วันต่อสัปดาห์ หรือ 2-3 ครั้งต่อเดือน เพราะว่าการทำงานเท่ากับอยู่รวมในสังคม มีภาระหน้าที่ในสังคม มีความเชื่อมโยงกับสังคม ซึ่งช่วยป้องกันความว้าเหว่ในสังคมได้พอสมควร คนที่ยังทำงานจะรู้สึกถึงคุณค่าของตัวเอง แต่ถ้าเลิกทำงานไป คุณจะรู้สึกว่าตัวเองไร้ประโยชน์ และมีความเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้าเพิ่มขึ้น 40% นอกจากนี้ การหางานอดิเรกจะทำให้คุณมีแบบมุ่งมั่น ยามเข้าสู่วัยสูงอายุก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ถ้ามีงานอดิเรกนอกจากจะมีพวกพ้องที่ทำงานอดิเรกเหมือนกันแล้ว ยังมีการพบปะสังสรรค์ดื่มกาแฟกันบ่อยๆ การพูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกับพรรคพวกทำให้รู้สึกสนุกและป้องกันความว้าเหว่ได้ แม้จะไม่ใช่งานแต่การทำหน้าที่อะไรสักอย่างจะช่วยให้เกิดความรู้สึกเชิงบวกขึ้นได้ เช่น ผู้สูงอายุที่รับหน้าที่ในชมรมของเมือง หรือเขตที่อาศัยอยู่เป็นต้น การมีงานที่มีความรับผิดชอบ โดยอาจจะมีการประชุมทุกเดือนถือว่าเป็นการช่วยเหลือสังคม ออกซิโทซินก็หลั่งออกมา จะมีประโยชน์ในการกระตุ้นสมอง ป้องกันความชราได้ คนส่วนใหญ่คิดว่างานเท่ากับความเครียด แต่มนุษย์เราจำเป็นต้องมีความเครียดต่ำๆหรือความตื่นตัวพอประมาณครับ เข้าถึงความสุขแบบออกซิโทซินโดยการปรับความสัมพันธ์กับผู้อื่น อยากรู้ว่าเป็นยังไง รอติดตามคลิปหน้านะครับ